อันนี้เป็นแอปของ Bitkub นะครับ Bitkub นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยเนาะ Bitkub นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัพคลิป สอง เหรียญนะครับ ที่ราคาน่าสนใจ น่าสนใจของผมก็เป็นโซนถูกแหละ ถูกไหมนะครับ จริงๆกราฟทุกตัวมันก็ดูได้เหมือนกันหมดครับ จะกราฟ crypto จะกราฟหุ้น ที เอฟ เอ็กซ์ Option ดาวโจนส์นะครับ ทองคำ น้ำมันนะครับ จริงๆมันดูเหมือนกันได้หมดนะนะครับ อันนี้เป็นเหรียญต่างๆในแพลตฟอร์มของ Bitkub นะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างที่น่าสนใจที่มองดูแล้วมันเป็นจุดปลอดภัยนะครับ มุมมองจะมีประมาณ สอง เหรียญ สอง เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหรียญอะไรบ้างเนาะนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินเรื่อง crypto สักเท่าไหร่ แต่ถามว่าการอ่านกราฟก็พอได้ครับ พอได้เนาะนะครับ เป็นเหรียญตัวนี้ IOST หนึ่งตัว หนึ่งตัวนะครับ และอีกตัวหนึ่ง เอส ยู เอส เอช ไอ นะครับ เป็น สอง ตัว สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกราฟ สอง ตัวนี้กันนะครับ ดูกราฟเหรียญ IOST ครับ ราคาปัจจุบัน หนึ่งจุดสามหก เนาะ หนึ่งจุดสามหก นะครับ ก็ยังขนาบขนาบเส้น สองร้อย วันอยู่นะครับ มุมมองจะเป็นเริ่มเริ่มจะย่อลงมาได้ดีแล้ว เริ่มจะย่อลงมาได้ดีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ถามว่าเทรนเป็นขาขึ้นไหม เทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะถ้าเราขยายดู เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะ เห็นไหม นี่ดูนะ แท่งปัจจุบันแท่งนี้ครับ กลับมายืนเหนือเส้น สองร้อย วันได้ มุมมองเป็นขึ้นนะ มุมมองเป็นขึ้นนะครับ และมีแท่งปิดเขียวเมื่อวาน วอลุ่มสูงทีเดียวนะครับ เหมือนเป็นการเด้งตรงเส้น สองร้อย วันมากกว่า อ่ะ เราก็ต้องมาดูว่าเหรียญ IOST เนี่ย เราจะวางแผนกันยังไงนะครับ เราดูเทรนไปแล้วเนาะว่าเริ่มกลับเป็นขาขึ้น เริ่มกลับเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ยังไม่ชัวร์นะครับ ขอให้แท่งนี้ปิดเขียวก่อนนะครับ อืม ขอดูภาพใหญ่ของเหรียญ IOST ครับ แพลตฟอร์มนี้ผมก็ยังไม่ค่อยใช้คุ้นเท่าไหร่นะ แต่มันเหมือนเครื่องมือเหมือน streaming เนาะนะครับ ภาพใหญ่ของ เหรียญ IOST เหรียญ IOST เข้าตลาดประมาณปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ และใช้ช่วงเวลาตั้งแต่ สองพันสิบเก้า จบรอบสูงสุดประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีนี้แหละ ปีนี้เลยนะครับ ขึ้นไปสูงสุดเกือบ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 สาม ประมาณ สองจุดเก้าเจ็ด นะครับ ตอนนี้พักฐานลงมา หนึ่งจุดสามหก ใช่ไหม อันนี้ผมอ่านราคาตามจริงในกระดานของเหรียญนี้เลยนะครับ ผมจึงมองว่า รอบที่เขาลงไปเนี่ย รอบสุดท้ายนะ รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายเขาลงไปที่ราคานี้ อ่า รอบสุดท้ายเขาลงไปที่ราคาประมาณ ศูนย์จุดสี่สี่ ศูนย์จุดสี่สี่ เนาะนะครับ นี่คือการจบไปแล้วหนึ่งรอบ ลงจบไปแล้ว จาก ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ รอบล่าสุดที่เขาขึ้นมา ทำกำไรกันหนึ่งรอบ ใกล้ๆ สองจุดเก้าเจ็ด นะ เท่าที่มองนะครับ ได้ประมาณ สองจุดแปดแปด แล้วก็จบรอบ ซึ่งไม่ผ่าน สองจุดเก้าเจ็ด แต่แน่นอน ในราคา สองจุดแปดแปด และ สองจุดเก้าเจ็ด อ่านเหมือนกราฟหุ้นทั่วไปครับ เป็นโซนแพง มันคือแนวต้านสำคัญของเหรียญ IOST นะครับ ซึ่งแน่นอน ตอนนี้เขาลงมาในช่วง โลล่าสุดเลยนะ โลล่าสุดเลยนะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ แล้วเด้ง เด้งไปประมาณ หนึ่งจุดสาม กว่ากว่า หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ผมจะบอกว่าถ้าเราอ่านตามกราฟของเหรียญนี้นะครับ แนวรับสำคัญจริงๆจะเป็น ศูนย์จุดสี่สี่ ถึง ศูนย์จุดแปดสอง ศูนย์จุดแปดสอง นะครับ แต่แจ้งอย่างนี้ไว้ก่อนว่าถ้าสมมุติว่าคนที่แบบชื่นชอบเหรียญเนี่ย อืม IOST เนี่ย เราก็แบ่งเป็นสองแผนก็ได้ แบ่งเป็นสองแผนก็ได้ คือสมมุติเรามีเงิน หนึ่งร้อย บาท สมมุตินะ เรามีเงิน หนึ่งร้อย บาท เราก็แบ่งไม้เข้าก็ได้ เหมือนหุ้นเลยครับ แบ่งไม้เข้าเหมือนหุ้นเลย คุณอาจจะแบ่งจากเงิน หนึ่งร้อย แบ่งเข้าในช่วง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เข้าตรงนี้ก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจาก หนึ่งร้อย ก็แบ่งเข้า สามสิบ บาท ถูกปะ ถูกไหมนะครับ หรือถ้ากราฟของเหรียญ IOST หลุด หนึ่งจุดสอง ซึ่งแน่นอนครับ โอกาสที่คุณจะมาเก็บด้านล่าง ที่เป็น ศูนย์จุดสี่สี่ ถึง ศูนย์จุดแปดสอง อันนั้นวางเก็บอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่า ไม้แรกเราเข้าที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดทั้งหมด ไม้สอง เราเข้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโซน ศูนย์จุดสี่สี่ ถึง ศูนย์จุดแปดสอง นี่คือการแบ่งไม้เก็บ ไม่ต้องใจร้อนในแผนที่หนึ่ง ในแผนที่หนึ่งนะ ในแผนที่หนึ่งนะครับ ขยายให้ดูชัดๆนะครับ แต่บางคนบอกว่า ถ้ามันทำอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบเครียดอะไม่อยากถือทุนสูง งั้นมีแผนสอง งั้นเรามีแผนสองครับ แผนสองคือ ถ้าคุณเข้าในช่วง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ไปแล้ว แล้วในกรณีกราฟของเหรียญ IOST เนี่ยมันหลุด หนึ่งจุดสอง คุณอาจจะต้อง stop loss ก็คือขายทิ้งนั่นแหละ ก็คือขายทิ้งนั่นแหละครับ แล้วเอาเงินที่เหลือทั้งหมดมารับคืนในช่วง ศูนย์จุดสี่สี่ ถึง ศูนย์จุดแปดสอง นี่คือแผนสอง แผนสอง เราต้องเลือกว่าตัวเราเนี่ยจะวางแผนโซนนั้นยังไง โอเคไหม โอเคไหมนะครับ ต่อไปเป็นแผนขาย เป็นแผนขาย ในกรณีที่เหรียญ IOST ไม่หลุด หนึ่งจุดสอง แล้วคนที่เข้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย จะทำยังไงใช่ไหม ถ้าเป็นแนวคิดผมเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะถือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ คือไม่เข้าเพิ่มแล้ว ไม่เข้าเพิ่มแล้วนะครับ แต่ถ้าแบบสายเบส สายเบส สายเบส ถ้าเกิดเขาเบรกนี้ นี่ ถ้าเขาเบรก ถ้ากราฟเบรก หนึ่งจุดห้าสี่ นั่นคือไม้สอง สำหรับกราฟตัวนี้ที่ไม่ได้ย่อหลุด หนึ่งจุดสอง แผนประมาณนี้นะ แต่ถ้าเป็นผมอะถือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณถือก็สามารถทำกำไรได้ ถ้ากราฟวิ่งกลับไปแนวต้านเดิม ถูกไหมนะครับ ถ้าแผนขายใช่ไหม แผนขาย ในกลุ่มเรียนเนี่ยเขาจะมองออกว่าผมจะขายเท่าไหร่ ผมชอบขายเลขกลมๆ อืม ถ้าเรามีทุนเหรียญตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า อะไรประมาณเนี้ย ถ้าแผนขายในกรณีที่เหรียญตัวนี้เขาไม่หลุด หนึ่งจุดสอง นะครับ แผนขายเราก็จะมอง สองบาทกลมๆก่อน สองบาทกลมๆก่อน เพราะว่าโซนแถวนี้เนี่ย ก็เป็นโซนแนวต้านแล้วเช่นกัน โซนแนวต้านแล้วเช่นกันนะครับ แต่ก่อนที่จะถึงสอง ก็จะมีแนวต้านก่อนหน้านั้น นิดหนึ่งนะครับ คือตรงนี้ มีบาทเก้าสิบก่อนสองนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเขาเบรก หนึ่งจุดห้าสี่ ได้เนี่ย สองไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าเกินสองอ่ะ อันนั้นเป็นเขาเรียกเป็นโบนัสแล้วกันเนาะนะครับ ถ้าผ่านแนวต้านสองได้นะนะครับ ดูแนวต้านถัดไปแนวต้านถัดไปจากสองคือ สองจุดสองแปด ตรงนี้เริ่มอันตรายแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นโซนขายแล้ว เหนือสองมันเป็นโซนขายแล้ว คุณต้องจำไว้ก่อนว่า เหรียญ IOST เหนือสอง มันเป็นโซนแนวต้านแล้ว ต้องแบ่งขายแล้วนะครับ แต่ในกรณีที่ผ่านแนวต้าน สองจุดสองแปด ได้ เจอกัน สองจุดหกเจ็ด จบรอบ จบรอบไม่ต้องไปหวังถึง สองจุดแปดแปด กับ สองจุดเก้าเจ็ด นะ เพราะตัวนั้นมันไกลมาก ตัวนั้นมันไกลมากนะครับ อ่ะ ย่อก่อน สรุปแผนเหรียญ IOST อีกหนึ่งรอบ แผนที่หนึ่ง กรณีคนชอบสะสมเหรียญ แผนที่หนึ่งคือสะสมเหรียญ IOST ช่วง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ไม้แรกให้ได้ก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากต้นทุนที่คุณจะเข้าทั้งหมด และไม้สอง ไม้สองนะ ไม้สอง สะสม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ศูนย์จุดสี่สี่ ถึง ศูนย์จุดแปดสอง ตรงนั้นไม้สองจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ แผนที่สองของเหรียญ IOST กรณีคนที่เข้าไปแล้วในช่วง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า และกรณีกราฟเหรียญตัวนี้หลุด หนึ่งจุดสอง คุณต้อง stop loss ขายทิ้งนั่นเอง ถูกไหม ขายทิ้งนั่นเองนะครับ เพื่อ เพื่อ เพื่อเอาทุนทั้งหมดมารับตรง ศูนย์จุดสี่สี่ ถึง ศูนย์จุดแปดสอง อันนี้คือแผนที่สอง แผนที่สอง นะครับ คือต้องการทุนต่ำที่สุดอะไรประมาณนี้นะ นะครับ ต่อไป ต่อไปเป็นแผนถ้า ถ้าเหรียญ IOST ไม่หลุด หนึ่งจุดสอง ล่ะ ไม่หลุด หนึ่งจุดสอง แปลว่าเหรียญตัวนี้ลงจบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อ พักตัวเพื่อขึ้นต่อนะ ถ้าไม่หลุด หนึ่งจุดสอง นะครับ อยากคุณดูใกล้ๆ ตอนนี้มันกำลังขนาบขนาบเส้น สองร้อย วันอยู่ จะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงอะไรเงี้ย แต่ว่าพยายามจะขึ้นนะครับ เพราะเมื่อวานปิดเขียวเริ่มมีแรงซื้อขึ้นมาแล้ว แล้วคุณดูแท่งวอลลุ่มด้านล่างเห็นปะ แท่งวอลลุ่มด้านล่าง เขียวสูงเลย แปลว่ามีแรงซื้อเข้ามาเมื่อวานที่มากในระดับหนึ่งเช่นกันนะครับ กรณีเหรียญ IOST ไม่หลุด หนึ่งจุดสอง และเบรกผ่าน หนึ่งจุดห้าสี่ ได้ จะเป็นการขึ้นต่อมากกว่าลงนะครับ แนวต้านแรก บาทห้าสี่ ผ่านได้เจอกันเอาเลขกลมๆเนาะ สองบาท สองบาทนะครับ แนวต้านถัดไปจาก สอง บาท สอง บาท ยี่สิบแปด สอง บาท หกเจ็ด สอง บาท แปดแปด นี่คือแนวต้านสำคัญในรอบนี้ของเหรียญ IOST แล้ว แต่ในกรณีที่คนที่เขามีทุนอยู่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เนี่ย แล้ว แล้วกราฟขึ้นไปในช่วงใกล้ๆ สอง บาท แล้วมีปิดแดงในช่วงนั้นนะครับ คุณสามารถเทคกำไรได้ก่อน สอง บาทคือ หนึ่งจุดเก้า ก่อนก็ได้แบ่งขายแบ่งขายไม่ต้องขายทั้งหมด แบ่งขายนะครับ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ เหรียญ IOST ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ